อีกสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้ทำความรู้จักและก็ได้รับทราบรายละเอียดกันนะครับก่อนจะเข้าสู่งานแถลงข่าวนะครับผมมีการแสดงจากลูกหลานชาวตรังจากโรงเรียนวิเชียรมาตุครับ ขอเสียงปรบมือ
นักท่องเที่ยวบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่า จริงๆส่วนใหญ่ มาเที่ยวจังหวัดที่ชายทะเลปุ๊บเนี่ยก็จะไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาจริงๆเนี่ยจะต้องใจรักจริงๆก็พร้อมที่แบบ สมบุกสมบันลำบากหน่อยอาจจะพักรีสอร์ทเล็กๆหรือไม่ก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ห่วงห้าม ตรังเนี่ยเป็นที่ป่าสงวนป่าชายเลนอุทยานบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับชายหาดที่สวยที่สุดนะครับ ก็ได้รับการตอบรับก็หลังจากมีการโหวตปุ๊บเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะครับท่าเรือที่ ก็ในสถานการณ์ตรงนี้นะครับนอกจากพื้นที่ในทะเลที่มีน้ำมรกตทะเลที่แล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องของพื้นที่บนบก
นั้นก็จะตามนะครับติดตามมาตลอด ก็ฝากเรื่อง ที่ท่านบอกว่ากระบี่ดีกว่าเราภูเก็ตดีกว่าเราทั้งทั้งที่เราก็ทรัพยากรต่างๆเราก็ไม่ได้แพ้ของจังหวัดนี้นะครับ
อาจจะซาซาไป แล้วก็ช่วงนี้เป็นฤดูที่เหมาะสมกับการเที่ยววังผาเมฆถ้าไปหน้าร้อนร้อนมาก แต่
กิจกรรมที่สามารถจะรองรับได้เลยนะครับเรามาทำกิจกรรมที่ไปอยู่บริเวณห่วงห้ามบริเวณชายหาดนี้บางครั้งเราก็จะไม่เอาไปไปทำนะครับอย่างที่
นะครับ วันนี้อบอุ่นมากเรียกว่าภาพที่เห็นลื่นอยู่ใน วี ที อาร์ เนี่ยอันนั้นเป็นการสร้างทำสร้างฉากนะครับแต่จริงเราวิ่งได้อย่างมั่นใจมากนะครับ ขอเชิญจะอยู่กับเราได้ เชิญนะครับท่านต่อไปขอเชิญเลยนะครับ ลำดับต่อไปท่านผู้ว่าจะมอบให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังมะปรางครับท่านอรุณวงศ์พระนำพอรู้ด้วยนะครับ ขอเชิญท่านนายกอบตยังคงอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับเพื่อบันทึกภาพและลำดับต่อไปจะมอบ อันดามันเทรลตรังนะครับแล้วก็จะมีลิงก์สำหรับการรับสมัครตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับขออนุญาตทุกท่านจะอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับและลำดับต่อไปนะครับผมจะขอเรียน